ท่านสาธารณสุขอำเภออยู่ไหนคะวันนี้ต้องตบมือให้ท่านด้วยค่ะ ผอ.โรงพยาบาลด้วยนะคะและทุกๆภาคส่วนนะคะ เรื่องสุขภาพตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาของกระทรวงสาธารณสุขเป็นปัญหาของพี่น้องเองดิฉันจะพูดเสมอว่าสีฟันตัวเองฟันตัวเองก็ขาวนะคะสีฟันตัวเองแม่ป้าฟันคนอื่นขาวหรือเปล่าคะ แม่ป้าคุณพี่ที่ใส่แม่ป้ามันยังแก่ห้องนี้ไม่มีคนชราไม่มีคนพิการไม่มีผู้ป่วยเรื้อรังนะคะจะไม่มีคนชราไม่มีผู้ป่วยเรื้อรังไม่มีคนพิการเพราะอะไรเพราะเราต้องดูแลสุขภาพตัวเราเองใช่ไหมคะสีฟันเราฟันเราก็ขาวสุขภาพดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเองจริงไหมคะ จริงป่ะจริงให้คุณพี่เสื้อลายได้ไหมพอสีฟันตัวเองคุณพี่เสื้อลายฟันขาวไหมคะ ไม่ขาวนะคะวันนี้ก็เชิญเปิดแต่ขออนุญาตบรรยายพิเศษ10 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นการสร้างสุขภาพจะพูดเสมอว่าเป็นปัญหาของสาธารณสุขนะคะแต่ดิฉันคิดว่าเป็นปัญหาของเราเองนะปัญหาใกล้ตัวที่เราสามารถทำได้โดยไม่ต้องซื้อขายโดยไม่ต้องเสียเงินนะท่านมองออกไปข้างนอกท่านจะเห็นต้นข้าวใช่ไหมคะท่านเห็นไหมคะมองสิคะ มองพร้อมกับคุณแม่นี่นะคะมองไปต้นข้าวสวยไหมคะ ท่านมองแค่นั้นแต่คุณแม่มองอะไรท่านทราบไหมคะ โรคที่มาจาก การทำไร่ทำนาคือโรคอะไรจ๊ะ ฉี่หนูใช่ มีหลายคนไปบอกดิฉันว่ามีรองเท้าบูทกันทุกคนแต่ไม่ใช้กันนี่ค่ะ เป็นปัญหาของเราเองใช่ไหมคะ เวลาเราเจ็บป่วยใครมาดูแลเราคะ เราดูแลตัวเราเองหมอไม่เท่าไหร่หรอกถึงเวลาหมอก็ส่งออกมา นอนแหนบอยู่ที่บ้านถูกไหมเป็นปัญหาของตัวเราเอง ที่จะต้องสร้างสุขภาพของตัวเราเองถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ฟังคุณแม่ดีๆนะคะ หนูทั้งหลายลูกๆทั้งหลายที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ลูกๆได้รับการอบรม ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงไหมคะ เรื่องฉี่หนูรู้เรื่องไหมคะทราบเรื่องกินของดิบทราบไหมคะทราบแล้วก็เรื่อง หลายๆเรื่องทราบไหมคะทราบ นะทำไมผู้ว่าการจังหวัดท่านยุทธนาวิริยกิติจะต้องประกาศเรื่องไม่กินของดิบไม่กินปลาร้าดิบเป็นวาระของ อะไรคะทราบไหมคะ วาระของจังหวัดทำไมต้องประกาศนะเรื่องของเราเองทำไมต้องให้ท่านสาธารณสุขอำเภอต้องมาบอกว่าอย่ากินของดิบนะใช่ไหมจ๊ะนั่นไงคุณแม่มาบอกว่าเรื่องของเราเองคุณแม่อยากสวยคุณแม่ก็ตื่นมาแต่เช้าผูกผมแปรงฟันออกกำลังกายจริงไหมคะ คุณแม่ก็59 ปีครึ่งแล้วอ่ะจะ60แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องดูแลสุขภาพเราขอเวทีหน่อยก็ได้เราต้องดูแลสุขภาพเราเองถูกไหมคะใครก็บอกว่าเอ๊ะทำไมดูอย่างนี้ก็ออกกำลังกายหมอมาออกให้เหรอไม่ออกค่ะผอ.โรงพยาบาลเหรอมาออกกำลังกายให้คุณแม่ท่านผู้ว่าเหรอมาสีฟันให้คุณแม่ท่านผู้ว่าเหรอมาทำผมเรียบเละเทอะไรให้คุณแม่เนี่ยเฮ้อจริงไหมจริงไหมคุณแม่อยากพูดเรื่องนี้คุณแม่จะไม่บอกแล้วว่าโรคเลปโตสไปโรซิสโรคไข้เลือดออกนู่นนี่นั่นมันอบกันเยอะอบจนคุณแม่ผมหงอกเลย นะคะ ทำอย่างไร พ่อแม่พี่น้องตัวใครตัวเราเนี่ยจะตระหนักถึงเรื่องสุขภาพเพื่อนนั่นแหละกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องมีใครขึ้นโรงพยาบาล นะคะมันเป็นสองทางทางหนึ่งคือส่งเสริมสุขภาพถูกไหมคะสุขภาพดีไม่มีขายใครอยากได้ทำเองแล้วไม่ต้องเดินไปสถานบริการ ตราบใดที่ผอ.ไม่มีงานทำสันนิษฐานได้สองประการประการแรกคือทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องไปโรงพยาบาล ถูกไหมฮะประการที่สองหมอพูดไม่เพราะก็หนีไปโรงพยาบาลราศีสถาน นะคะ นะคะ นะคะวันนี้คุณแม่เอาความจริงมาพูดคุณแม่ไม่พูดหรอกไข้เลือดออกมันมาจากนั่นจากนี่ รู้ไหมคะ รู้ แล้วก็มายืมตัวยุงกันไปแห่แห่ทำไมอ่ะ นะคะยืมตัวยุงไปแห่ช่วงพฤษภาก็รู้อยู่ว่ามันมีไข้เลือดออกมีโรคฉี่หนู กินดิบก็เป็นพยาธิถูกไหมคะพยาธิเข้าไปแล้วมันออกไหมคะ มันอยากออกมันไม่มีทางออก นะคะมันเข้าไปมันก็เจอตับอุ้ยฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่าอร่อยดีมันก็มุดอยู่ตรงนั้นตัวเดียวตัวเดียวก็อายุ30 30ก็ไปโรงพยาบาลตัวเหลืองตาเหลืองแล้วก็ร้องไห้ร้องห่มแล้วก็ไปเป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสวัดต้องเผาศพ นะคะมันอยู่ที่เราทั้งนั้น คุณแม่ต้อยขอเถอะวันนี้มาแล้วคุณแม่ต้อยขอบิณฑบาตนะว่าหนึ่งเราต้องอยู่ในเรื่องไม่กินของดิบปลาร้าสุกมันก็อร่อยค่ะถ้าเราต้มปลาร้าเสร็จแล้วเราเอาปลาร้าไปหมักต่อมันก็เป็นปลาร้าที่สะอาดแต่มันก็ได้กลิ่นได้อารมณ์เดิมนะคะ ได้อารมณ์ปลาแดกเดิมนะคะได้อารมณ์เดิมเชื่อแม่เถอะเนาะถ้าเราชอบปลาร้าคุณแม่ไม่ห้ามแม่ต้อยก็ชอบนะจ๊ะแต่ว่าต้องถามว่าปลาร้าสุกไหมมันเข้าแล้วมันไม่ออกมันเป็นมุดอยู่ในตับมุดอยู่ในถุงน้ำดีพี่น้องประชาชนของท่านผู้การจังหวัดเป็นมะเร็งถุงน้ำดีเป็นมะเร็งที่ตับติดอันดับหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะเพราะนั้นท่านผู้ว่ายุทธนาท่านเลยประกาศเป็นวาระจังหวัดคนศรีสะเกษไม่กิน ของดิบและปลาร้าดิบเนาะลาบก้อยซอยแซ่เนาะตอนนี้กุ้งเต้นกุ้งอะไรมาบีบมะนาวปั๊บท่านก็บอกว่ามันสุกแล้วปลอบใจตัวเอง มันจะสุกได้ยังไง ในเมื่อมันต้องต้มถูกไหมคะเหลือเวลา5 นาทีคุณแม่ต้อยเป๊ะๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะดูนาฬิกาให้ด้วยขอบคุณท่านนายกมีนาฬิกาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองจริงไหมจริงไหมพี่น้องของดิฉัน ต้องรักษาตัวตนดิฉันเห็นโรงพยาบาลเป็นนั่งร้องไห้คนป่วยคนหนึ่งปูเสือยาวเหยียดเลยค่ะที่รักค่ะป่วยคนหนึ่งไปทั้งบ้านเพราะอะไรคะมันทำให้ทุกอย่างเกือบจะสิ้นสุดลงใช่ไหมคะ ที่บ้านนาก็ยังไม่ได้ทำควายก็ยังไม่ได้ผูกไว้อย่างนี้ค่ะนะคะกุญแจก็ยังไม่ได้ล็อกอย่างนี้ค่ะเงินขายควายมาเมื่อวาน 30,000 ก็ยังอยู่ตรงนั้นคือห่วงใยวุ่นวายไปหมดมองตาพี่น้องดิฉันก็รู้นะคะอย่างเช่นมาเข้าตรงนี้ก็อุดจะเลิกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเพราะเราไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ชีวิตก็คือชีวิตชีวิตต้องเดินไปอย่างราบรื่นเดินอย่างมีคุณภาพนะคะเพราะนั้นตอนนี้คนป่วยติดเตียงค่อนข้างจะเยอะนะมดหมอก็ถอยออกไปเรื่อยๆไม่ไหวอะค่ะเพราะเราต้องพึ่งพิงตัวเองจริงไหมคะลองหยิกเนื้อสิคะหยิกเนื้อมาหยิกแบบคุณแม่สิจ๊ะเอาทำทุกคนค่ะ หยิกดูนิดหน่อยเจ็บไหม นั่นไงพอหายหยิกเป็นไงคะเจ็บไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พุทธศาสนาทันสมัยเสมอนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถูกไหมคะปวดท้องตอนนี้มีท่านนายอำเภอพาไปห้องน้ำเหรอขออนุญาตค่ะไปแล้วเพราะปวดท้องไปตรวจมันออกจริงไหมคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะนั้นเรื่องสุขภาพจำไว้เสมอเลยไม่ต้องไปถามหมอหรอกเป็นอย่างนี้ทำยังไงไม่ต้องอันนั้นมันป่วยละ นะคะ ไม่ป่วยสิคะคือโจทย์ของพี่น้องประชาชนของคุณแม่ ไม่ป่วยสิคะ นี่คือโจทย์ ที่เราต้องตอบโจทย์จริงไหมคะอ่ะแม่ต้อยตอบโจทย์ให้5 อ เห็นไหมคะมันมีสิ่งที่ฝากด้วย5 อ อที่1 ออาหาร นะคะไม่กินปลาร้าดิบก็อยู่ในอาหาร บนรถแม่ต้อยมีกล้วยน้ำว้า นะเคยไปถามคนทำไมแม่ป้าอายุถึง110 ปี นะแม่คนนั้นบอกว่าฉันอยากตายทำไมล่ะจ๊ะอยากตายทำไมเพื่อนฉันตายหมดแล้ว ฉันไม่มีหมู่ฉันมีหมู่คนเดียวก็คือเจ้าวาดวัด เดี๋ยวคุณแม่เยี่ยมฉันเสร็จไปเยี่ยมเจ้าวาดวัดนะรุ่นเดียวกับฉันเลยแกมานั่งอยู่ตากแดดแล้วแกก็กุมหัวทุกข์มากอยากตายไม่มีเพื่อนนะคะไม่มีเพื่อนคุยไม่มีเพื่อนรุ่นเดียวกันก็ตายหมดแล้ว1 ออาหาร แม่ต้อยก็เลยชื่อต้อยนะจ๊ะ แม่ต้อยก็เลยถามเขาบอกว่า แม่ทำไมแม่อายุยืนล่ะจ๊ะแม่กินอะไรแม่ไม่กินอะไรหรอกแม่กินกล้วยน้ำว้า นะเข้าออกเข้าลูกหนึ่งออกลูกหนึ่ง เข้าไปในบ้านลูกหนึ่งกินกินกิน แขวนไว้จากที่รักแขวนกล้วยน้ำว้าไว้นะในรถตู้วันนี้ก็มีกล้วยน้ำว้าแต่ไม่มีแจก เอาไปแค่2 ปี คณะกาชาดก็ปาคนละลูกหมดละนะคะกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าปลูกเองได้ไหมได้เพราะในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของท่านผู้การจังหวัดไงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดศรีสะเกษ เดินตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงแล้วคุณแม่อยากอยู่นานๆจนเย็นเลยอยากคุยกับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารนะคุณแม่สโขบสั้นๆเรื่องอาหารนะไม่กินของดิบกินกล้วยน้ำว้ากินของที่ไม่ฉีดกินข้าวที่มันปลอดสารพิษจริงไหมจ๊ะ อาหารอันที่สองอากาศ อากาศเราได้เปรียบอที่สองอากาศจำได้นะไม่ต้องจด5 ออ1อาหารใช่ไหมจ๊ะอที่สองอากาศอากาศไม่ต้องพูดเพราะเราอะไรคะได้เปรียบ แต่ว่าทำไมถึงเราจะนำอากาศบริสุทธิ์เข้าร่างกายเราได้เราก็ต้องอที่สามอออกกำลังกายพอเวลาออกกำลังกายปอดขยายถูกไหมคะก็รับอากาศที่บริสุทธิ์เยอะๆๆใช่ไหมจ๊ะแต่ถ้าคนในเมืองนะจ๊ะเสียเปรียบต้องไปหา สูดอากาศนะจ๊ะเพราะมันมีแต่มลภาวะนะคะอาหารอากาศออกกำลังกาย อุจจาระ นะคะ ดิฉันยิ้มให้ท่านทั้งหลายตั้งแต่เช้าเลยท่านที่ไม่ยิ้มแสดงว่าเมื่อเช้าไม่อึ ยกมือขึ้นรีบสารภาพบาปใครไม่อึยกมือขึ้นค่ะ เร็ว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  แสดงว่าโกหกแล้วนะเนี่ยนะคะ อาหารอากาศออกกำลังกายอุจจาระสุดท้ายคือ อารมณ์นะอารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะคะเดี๋ยวเวลามันก็ผ่านไปมีทุกข์เดี๋ยวเวลา24ชั่วโมงก็ผ่านไปเรานอนอยู่นาฬิกามันก็ยังเดินนาฬิกามันไม่ได้นอนกับเรานะจ๊ะนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความทุกข์มันก็จะแก้ได้ด้วยการผ่านไปผ่านไปมันก็จะเยียวยาเมื่อวานสามีไปมีเมียน้อยวันนี้ลืมละ เพราะ24ชั่วโมงมันช่วยใช่ไหมคะมีก็มีใบบาทฉันไม่เซ็นหย่าให้ ใช่ไหมหามาแต่แรกด้วยกันเรื่องอะไรไปเลยไปเลยท่านอำเภอ ไม่เซ็นหย่าให้เรื่องอะไรเอาไปสิเอาไปเลี้ยงให้ฉันสิ ใครจะมาเอาผู้ว่าไปเอาไปสิเลี้ยงให้ฉันด้วยเลี้ยงฉันด้วยเลี้ยงลูกฉันด้วย เรื่องอะไรฉันไม่หย่านี่คืออารมณ์ ใช่ไหมอารมณ์ดีเวลามันมีปัญหามันก็แก้ด้วยตัวมันเองมันแก้ไม่ได้ก็วางปัญหาไว้ ปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ใช่มีไว้ให้กลุ้ม นะคะเหลือเวลาอีก2 นาทีสุดท้ายนะคะคุณแม่ให้แล้ว5 อย่าง5ออกนะออากาศอาหารใช่ไหมจ๊ะอาหารใช่ไหมคะ อาหารอะไรจ๊ะที่รัก อากาศออกกายอุจจาระใช่ไหมจ๊ะอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นจากข้อมูล5อันจากเรื่อง5เรื่องที่คุณแม่ให้นี่คือคัมภีร์ในการดูแลตัวเองจะกินอะไรก็แม่ต้อยบอกมันดิบ มันดิบมันดิบห่วงผัวห่วงลูก ลูกยังเล็กอยู่เป็นไงจ๊ะเอาไปทำให้สุกจริงไหมแม่จ๋าอยู่ที่แม่นะเอาไปทำให้สุกไปเถียงพ่อบ้านนะสุกมันก็แซ่บคือกันนะคะมันอยู่ที่ในมือแม่บ้านนะคะอันที่สองไปไงออกกายบางคนบอกแม่บอกว่าไม่มีเวลาแม่ไม่เชื่อหรอกอยู่หน้าหม้อหุงข้าวก็ออกกำลังกายได้แต่อย่าหน้าฟุบไปที่หม้อหุงนะ อยู่หม้อหุงข้าวก็ออกกำลังกายได้ดูแลสามีก็ออกกำลังกายได้ค่ะนั่งแบบแม่ต้อยก็ออกกำลังกายได้เขม่าท้องอยู่คุยไปด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมจ้าที่รักแล้วขึ้นรถตู้ก็ออกกำลังกายได้นะฟึดฟัดฟึดฟัดนะคะ ทำได้มันเป็นข้ออ้างของคนขี้เกียจนะจ๊ะอาหารอากาศออกกำลังกายเพราะฉะนั้นอยู่บนพื้นฐานของ อะไรคะ กินปลาเป็นหลัก
กินผัก
กินผักเป็นยากินกล้วยน้ำว้ายามว่าง
เป็นยา
นะคะ เดินวันละ5,900คุยกับหนุ่มสาวเมื่อมีโอกาสพอคุยกับหนุ่มสาวแบบดิฉันเนี่ยท่านก็จะหัวเราะทั้งวันถ้าท่านหาไปคุยกับคนแก่นะฉันไม่แก่นะไม่นะคะก็จะบอกว่าปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้เราก็เบื่อใช่ไหมคะคุยกับหนุ่มสาวไม่ใช่เจ้าชู้ชีกรนะจ๊ะท่านนายก นะคะแต่ว่าคุยเพื่อที่จะให้คุยแต่เรื่องหนักละหนุ่มสาวก็จะเดี๋ยวฉันถักเปียคู่เปียแฝดเราก็รู้สึกดีใจใช่ไหมคะแต่ถ้าไปเจอผู้สูงอายุก็จะโอ๊ยปวดตรงนั้นตรงนี้ทายาให้ฉันหน่อยนะคะแน่ใช่ไหมคะใช่ไหมแต่คุณแม่ให้แล้วแล้วก็หมดเวลาแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปพึ่งพิงสาธารณสุขต่อไปหมอไร้ความหมาย ไม่ป่วย ไม่ป่วย นะคะคุณแม่รู้สึกจะป่วยเย็นวันนี้คุณแม่วิ่งเลย2 กิโลเช้ามาคุณแม่ก็มาหา มาทำงานได้เห็นไหมคะ เรื่องอะไรจะยอมมันเราจะยอมมันสุดท้ายเท่านั้นเองนะคะวิ่งใส่แล้วยังไม่หายอีก ห่มผ้าละกินยาละ นะจ๊ะสัญญาใจไหมจ๊ะวาระจังหวัดของท่านผู้การจังหวัดไม่กินเอาข้อเดียวก็ได้ไม่กิน ของดิบปลาร้าดิบใช่ไหมคะวาระของคุณแม่ต้อยเป็นไงคะ อาหาร อากาศออกกำลังกาย อุจจาระอารมณ์นะใครไม่อุจจาระเย็นนี้มีงานออกซะ แล้วก็ดื่มน้ำมากๆด้วยนะจ๊ะสุดท้ายนี้ในฐานะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษวันนี้มีของมามอบให้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ร่วมทำความดีในวันนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองจันทร์ขอบคุณท่านนายกเทศเมืองจันทร์นะคะขอบคุณท่านสาธารณสุขอำเภอขอบคุณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นแกนนำในวันนี้ถ้าท่านได้รับอะไรดีๆที่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะสุจิตราวิริยกิติได้มอบให้ท่านวันนี้ขอให้ท่านได้กรุณาไปเผยแพร่ด้วยนะคะว่าได้คุยอะไรไปบ้างนะคะสุดท้ายนี้ดิฉันก็ไม่อดไม่ได้ที่จะขอบคุณคุณงามความดีของแผ่นดินเมืองจันทร์ที่ได้ร่วมกันทำความดีในวันนี้แทนที่ท่านจะไปทำอะไรที่ไม่ใช่ความดีท่านก็มาร่วมก่อการดีในวันนี้นะคะดิฉันหวังใจว่าสุดท้ายนี้ ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและคณะเนี่ยนะคะมีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะสนับสนุนทางเมืองจันทร์ได้ก็ยินดีนะคะตอนนี้น่าจะมีโครงการหลายๆโครงการและสุดท้ายก็ขอขอบคุณที่ได้ซื้อดอกมะลิมีใครบ้างช่วยซื้อดอกมะลิ นั่นไงเอาเงินพวกนี้แหละค่ะมาเป็นใหญ่ๆนะคะ แล้วที่เมืองจันทร์ไม่ทราบว่าเป็นหนี้เราหรือเปล่ารวมเลยของอาจารย์ มีไหม หมดไหม อาจารย์ถ้าท่านไม่จ่ายก็กรุณาจ่ายแต่ได้ยินเสียงกระซิบบอกว่าจ่ายแล้วต้องขอบคุณท่านที่ให้ความร่วมมือ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงในวันศุกร์ที่30ตุลาคม ท่านจำดีๆนะจ๊ะถ้าท่านรักท่านผู้การจังหวัดรักดิฉันรักท่านนายอำเภอในวันศุกร์ที่30นะคะศุกร์ที่30ตุลาคมสมเด็จพระเทพจะเสด็จ ทอดกฐิน ที่วัดเจียงอีของเราแต่นี้ท่านทั้งหลายคิดว่าเอ๊ะบุญฉันจะถึงอย่างไรท่านก็ลงขันผ่านท่านนายกผ่านท่านในอำเภอท่านยินดีไหมคะ5 บาท1 บาท10 บาทท่านตั้งเลยนะเป็นแบบนี้ก็ได้คนละ10 บาทเสียบเสียบเสียบแล้วท่านก็มามอบให้ท่านในอำเภอนะคะรวมบุญดิฉันนำบุญแห่งนี้มาให้ท่านเพราะว่าท่านจะได้มีโอกาสทำบุญทอดกฐินนะกับนายกเหล่ากาชาดกับผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็กับเบื้องสูงเพราะว่าดิฉันไปสืบทราบมาว่าท่านชี้เองว่าจะมาทอดกฐินที่ศรีสะเกษ ตอนแรกดิฉันคิดว่ามีใครทูลท่านนะคะตอนนี้สมเด็จพระเทพท่านมาทอดกฐินที่สุรินทร์แล้วท่านก็ชี้บอกว่าปีหน้าคือปีนี้ ที่ศรีสะเกษจากศรีสะเกษท่านก็ชี้ไปคราวหน้าที่สุโขทัย นะคะผลแห่งบุญไม่ได้หล่นมาง่ายนะสำหรับพี่น้องชาวศรีสะเกษเพราะนั้นท่านชี้มาแล้วก็แน่นอนแล้วด้วยท่านจะเสด็จทอดกฐินที่วัดเจียงอีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันศุกร์ที่30 ตุลาคมและท่านเสด็จเองท่านทั้งหลายไม่ได้ไปต้อนรับไม่ได้ไปรับเสด็จก็ดูทางทีวีแต่ท่านทั้งหลายทำได้สูงกว่านั้นท่านรีบเลยกลับบ้านวันนี้ท่านลงขันเลยบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง50 ตังค์ ผ่านท่านอำเภอท่านอย่าลืมนะคะคุณแม่ปรารถนาให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการทำบุญในครั้งนี้จะได้หายทุกข์หายยากกันสักที เรื่องนี้มันมีจริงนะมันมีจริงจริงๆนะอย่าดูถูกนะอย่าดูหมิ่นมันมีจริงนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะค่ะแล้วแต่ท่านถ้าท่าน50 บาทลำบากใจท่านถอนเงินออกเลยท่านเอาที่มาจากใจและอธิษฐานจิตนะจ๊ะแล้วก็รวมไปจากพ่อเมืองพ่อเมืองเล็กคือเมืองจันทร์นะเหลือพ่อเมืองใหญ่แม่เมืองอย่างดิฉันก็จะรวบรวมนะคะแล้วเงินเหล่านี้ท่านไม่ได้เอากลับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยไม่ใช่สมเด็จพระเทพท่านมาทอดกฐินแล้วท่านก็เงินกลับไม่ใช่เงินจะอยู่ที่แผ่นดินศรีสะเกษนะคะสุดท้ายคุณแม่ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้การอบรมในวันนี้ราบรื่นนะคะแล้วก็สนใจฟังแล้วคุณแม่จะมอบของให้ก็น่าจะอยู่กับที่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ยามเมื่อลมฝนโบกโอยโอยเสียงหัวใจห้องครวญ ปวนในสวงเหงาจิต ในใจช้ำจนเพราะคนห่างเหิน